สวัสดีทุกท่านครับค่ำนี้นะครับมาชมพระเครื่องของหลวงปู่หมุนเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเหรียญรวยๆนะครับเสาห้ามาให้ได้ชมกันนะครับ ในส่วนของเหรียญกลมนะครับ จัดสร้าง 1,999 องค์นะฮะสภาพเรียบร้อยเดิมๆนะฮะนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวเราส่องดูกันหน่อยนะครับว่าพระรุ่นนี้นะครับนี่ดูกันหน่อยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้วนะ แม่ไปโฟกัสผิดหน่อยนะ นี่ฮะ หน้าตาชัดเลยแล้วก็โค้ดตอกได้เต็มลึกนะฮะ ขอบข้างนะครับเราสามารถที่จะพิจารณาดูได้ด้วยนะในส่วนของ พระเหรียญรุ่นนี้นะฮะ นี่ฮะ ในส่วนของขอบตัดนะ จะตัดแล้วมีกากหน่อยนะฮะอ่ะก็เป็น เหรียญรวยๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เช่าหาเล่นกันเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับก็ยังน่าเช่าหาอยู่นะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับ 10,000 พร้อมจัดส่งนะครับหรือว่าใครมองหานะครับเหรียญสภาพสวยสภาพเดิมนะครับหรือว่าสภาพแชมป์เนี่ยนะครับผมเองก็ยังมีอยู่ด้วยนะฮะพร้อมใบประกาศเลยอ่ะสำหรับองค์นี้นะครับ 10,000 ถ้วนๆนะครับใครชอบจัดกันไปได้เลยนะฮะส่วนใครนะครับที่อยากได้เหรียญแบบ เรียกว่าแชมป์เลยนะฮะองค์นี้มีใบประกาศด้วยนะนี่ฮะเหรียญที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งเหรียญนะฮะนี่ผิวแดงจัดจ้านเลยทีเดียว นี่ฮะโค้ดนะครับ ตอกชัดนะครับแล้วก็ บริเวณพื้นเหรียญนะครับในส่วนของพระที่เลี่ยมเนี่ยอาจจะมีแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าดูโดยรวมนะครับต้องบอกว่าพื้นผิวเหรียญเนี่ยสมบูรณ์สภาพดีสภาพแชมป์นะครับองค์นี้มีใบรับรองนะครับเรียกว่าเขามีการส่งประกวดนะครับผมไม่แน่ใจว่าใบที่ไหนนะลืมไปแล้วนะฮะแต่ว่าใครที่ชอบสว่างสว่างจัดๆนะครับแบบนี้นะฮะ 18,000 บาทพร้อมจัดส่งนะฮะรับประกันพระแท้นะครับกรุงเทพสามารถที่จะนัดรับกันได้นะฮะผมเองก็มีหน้าร้านนะครับอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สะดวกรับก็ติดต่อมาได้นะฮะอ่ะนี่ฮะในส่วนของมูลค่านะครับในการเช่าหานะครับชอบเท่าไหร่ตัวเลขนะครับพูดคุยกันได้โทรมาก่อนพูดคุยกันนะครับได้ก่อนนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าเหรียญรวยๆนะครับเหรียญรวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของพระเครื่องนะครับยอดนิยมทั่วไปนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ฮะจะไม่มีไม่ได้เลยนะครับ นี่ฮะพระผงดวงเศรษฐีนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับ ซึ่งพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยถือว่าเป็นพระหลักยอดนิยมตลอดกาลไปเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าด้วยความนิยมนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ ชื่อดีมีมงคลนะครับ พระผงดวงเศรษฐีองค์นี้นะครับ สภาพสวยยังไงนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ โค้ดนะครับในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่โค้ดครับเป็นยันนะครับยันเนี่ยครับยันตรงบริเวณนี้นะฮะ เลขยันอักขระยันต่างๆ แล้วก็รวมถึงนะครับ เกลียวนะครับขอบด้านข้างตัวหนังสือนะครับนี่ฮะยันตรงบริเวณสังฆตินะครับ แล้วก็ล่องจีวรมีความชัดลึกนะครับ สีเข้มนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเรียกว่ากดได้ลึกแล้วก็เนื้อเนี่ยสะอาดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าตัวหนังสือเนี่ยจะมีความชัดลึกดีมากเลยนะครับ ในส่วนของดวงเศรษฐีองค์นี้นะฮะนี่ฮะใครชอบสภาพสวยๆเดิมๆแน่นๆนะองค์นี้แนะนำเลยนะมาพร้อมเลี่ยมแล้วนะฮะปัจจุบันนะครับพระผงดวงเศรษฐีผมมีเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 หน่อยๆนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับทักไลน์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อชัดเจนนะฮะใครมีพระอยากปล่อยอยากเปลี่ยนแลกเปลี่ยนนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ทุกเกจิยอดนิยมนะฮะก็สามารถแลกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ใครจะปล่อยก็ยินดีนะฮะนี่ฮะกล้องนะครับส่องไปเรียกว่าไม่เบลอข้างสว่างคมชัดนะฮะเต็มตานะฮะผมพอมีแบ่งอยู่นะฮะ660 บาทพร้อมจัดส่งให้นะฮะเป็นกล้องส่องพระนะครับของใหม่ทุกตัวนะฮะ660 บาทพร้อมจัดส่งนะครับใครชอบก็แบ่งไปนะครับเอาไว้ต่อยอดส่องพระเครื่องนะครับที่เรามีอยู่วันนี้นะครับไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมสวัสดีครับ